สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับคดีภาระจำยอมถ้าวางท่อน้ำแท็งน้ำบ่อน้ำเสียในที่ดินของคนอื่นหรือพี่น้องเกิน10 ปีนะครับจะได้ที่ดินของคนอื่น ไปฟรีๆหรือไม่โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเป็นคำถามที่ น่าสนใจทีเดียวสำหรับแฟนคลับท่านนี้นะครับเป็นเรื่องจริงครับ คือ มีการวางท่อน้ำในที่ดินของพี่น้องนะครับ นอกจากมีการวางท่อน้ำแล้วเนี่ยก็ยังมีการวางแท็งน้ำบ่อน้ำเสีย ในที่ดินของพี่น้องที่ติดต่อกันกับที่ดินของเรานะครับ คำถามก็คือว่า เรานะครับเป็นผู้ถูกใช้ นะครับเป็นผู้ได้รับผลกระทบในการที่เขามาใช้ บ่อน้ำทิ้งเราในการที่เขาใช้ท่อน้ำเดียวกับเราโดยที่ดินของเขาไม่มีการวางท่อน้ำไม่มีบ่อน้ำทิ้งเหมือนเรานะครับคำถามก็คือว่านะครับเราจะฟ้องให้เขาออกไปหรือไม่ได้หรือไม่หรือเขาจะขอมาวางตรงนี้ได้หรือไม่นะครับน่าสนใจนะครับผมตอบคำถามแรกเลยนะครับว่าภาระจำยอมตามกฎหมายเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของทางเดินนะครับซึ่งกฎหมายในมาตรา 1387 บอกว่า ต้องเป็นเหตุนะครับให้อสังหาริมทรัพย์นั้นต้องยอมรับกรรมบางอย่างซึ่ง กระทบถึงสิทธิ์ของตนหรืองดเว้นการใช้สิทธิ์บางอย่างอันมีอยู่ในกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนั้นเพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่นนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยทนายก็มองว่าเป็นเรื่องทางเดินนะครับฉะนั้นประเด็นแรกถ้าเกิดมีการต่อสู้คดีนะครับเราก็ต้องสู้ว่าไม่เป็นพระราชยอมเพราะว่ามันเรื่องทางเดิน2นะครับ พี่น้องนะครับใช้ท่อน้ำ ของเราใช้บ่อน้ำของเราแล้วก็ใช้แท้งน้ำของเรานะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับ ในกฎหมายพระราชยอมนะครับในมาตรา 1401 นะครับซึ่งให้นำเรื่องกฎหมายปรปักษ์ในมาตรา 1382 มาใช้บังคับด้วยซึ่งคำว่าปรปักษ์ในที่ดินของบุคคลอื่นเนี่ยต้องเกิน10 ปีเป็นการครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นโดยความสงบและโดยเปิดเผยนะครับฉะนั้นคำว่าปรปักษ์เนี่ยในเรื่องพระราชยอมนั้น เป็นเครือญาตินะครับเดินกันแบบเครือญาติอลุ่มอล่วยให้กันแม้จะมีการใช้เกิน10 ปีเนี่ยก็ไม่เป็นพระราชจำยอม ไม่สามารถที่จะไปฟ้องให้จดทะเบียนพระราชจำยอมได้นะครับ อันต่อไปครับข้อที่3นะครับ การวางท่อน้ำใต้ดินการฝังท่อน้ำแท้งน้ำใต้ดินอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำโดยเปิดเผยหรือไม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยปกปิดครับเพราะอะไรครับเพราะไอ้สิ่งทั้งนี้มันฝังไว้ที่ใต้ดินนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โชว์มาบนดินนะครับมีการใช้จริงแต่ใช้เกิน10 ปีแต่แม่งอยู่ใต้ดินนะครับอยู่ใต้ดินทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้อยู่บนดินนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเป็นเรื่องพระราชยอมได้เพราะว่าเป็นการปกปิดนั้นแม้จะเกิน10 ปีนะครับเรื่องที่4นะครับ เรื่องนี้ทนายมองว่าการวางท่อน้ำนะครับแท้งน้ำไว้ใต้ดินหรือการใช้ สิทธิ์ในที่ดินของบุคคลอื่นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องภาระจำยอมเพราะมันไม่ใช่เรื่องทางเดินแต่มันเป็นเรื่องอะไรครับมันเป็นเรื่องของ สิทธิเหนือพื้นดิน ซึ่งในมาตรา 1410 บอกว่า เจ้าของที่ดินอาจก่อให้เกิดสิทธิเหนือพื้นดินเป็นคุณแก่บุคคลอื่นโดยให้บุคคลนั้นมีสิทธิ์เป็นเจ้าของจุดๆสิ่งปลูกสร้างบนดินหรือใต้ดินนั้นเห็นไหมครับมีทั้งบนดินและใต้ดินด้วยนะครับและเป็นอะไรครับสิ่งเจ้าของสิ่งปลูกสร้างได้พวกแท็งน้ำนะครับพวกบ่อน้ำ หรือการวางท่อไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นอะไรสิ่งปลูกสร้างนะครับ มันเป็นเรื่องสิทธิเหนือพื้นดินซึ่งสิทธิเหนือพื้นดินระหว่างพี่น้องนะครับ มันไม่ได้ไปจดทะเบียนนะครับถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายที่ถูกฟ้องเรื่องภาระจำยอมหรือเรื่องพวกนี้นะครับ เราก็ต้องฟ้อง ต้องมีการออกหนังสือจดหมายจากทนายความเพื่อยกเลิกนะครับให้เวลาพอสมควรนะครับว่าห้ามมาใช้ภายในหนึ่งตลอดไปถ้าไม่ใช้นะ30 วันเราจะถ้ายังใช้อยู่นะครับ30 วันเราจะฟ้องอย่างนี้เป็นต้นก็คือต้องขู่ความไม่ให้มีการใช้แล้วก็ยกเลิกการใช้นะครับแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายฟ้องเราก็ควรฟ้องให้เขาไปจดทะเบียนสิทธิเหนือพื้นดินนะครับเพราะว่าเป็นข้อตกลงระหว่างพี่น้องนะครับก็อยู่ที่ว่าเราเป็นฝ่ายไหนนะครับทีนี้ คือ ในรูปคดีเนี่ยนะครับมันก็จะมี เรื่องรายละเอียดอีกว่านะครับในการใช้ท่อน้ำเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้สู้แบบว่าเป็นพระจำยอมหรือว่าไม่ได้สู้แบบแนวนี้จะมีการไกล่เกลี่ยกันเรื่องอะไรนะครับก็ควรจะคุยในเรื่องของจำนวนตัวเลขนะครับตัวเลขในการ ดูแลรักษานะครับเราต้องไปสืบพยานก่อนเลยดูที่มาก่อนเลยว่า อันดับแรกเนี่ยนะครับคนที่สร้างบ่อน้ำท่อน้ำหรือแท้งน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเงินที่ใครสร้างขึ้นนะครับถ้าเป็นเงินของฝ่ายเรานะครับ แน่นอนเราอาจจะเรียกร้องให้อีกฝ่ายนะครับ ที่มาใช้ประโยชน์ของเราเนี่ยจ่ายค่าสร้างด้วยนะครับนอกจากจ่ายค่าสร้างแล้วก็ควรจะเรียกร้อง จ่ายค่าใช้ด้วยนะครับแต่ทางที่ดีนะครับ เพื่อไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับก็ควรตัดออกมาดีกว่านะครับคุณก็ไปสร้างที่คุณนะครับหรือจะใช้ในเรื่องของกฎหมาย ขอให้ย้ายไปตรงนู้นได้ไหมนะครับจากบ่อตรงนี้ย้ายไปที่คุณได้ไหมนะครับที่เรานะครับไม่อยากจะให้คุณใช้ละ คุณก็เอาที่ตรงนี้ไปใช้ที่คุณนะครับไปวางเป็นที่คุณละกันแล้วเราก็ใช้ร่วมกันแบ่งกันคนละครึ่งแต่ว่าผมมองก็ว่ามันก็จะมีปัญหาในอนาคตแล้วแหละนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่เราจะเลือกเลยว่าเราจะมารูปคดีแบบไหนนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายยุทธฟรีเบื้องต้นปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปวันนี้ทนายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ